กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย นะครับ เช้านี้เดินทางมายังที่วัดป่าหนองแก้ว กาสิมา พา ไปเบิงวิหาร หลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะ พอดี FC เข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อขอสำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ กำลัง เดินทางกำลังชม คลิปชม เบิงวิหารเบิง นั่นเบิงนี่อยู่นะครับเนาะวันนี้ พาเบิงนั่นอยู่กะเลยเหลือบไปเห็น ช่างเสยนะครับช่างเฉย ช่างเฉยนะครับมาจากใสช่างเฉยพันว่า ช่างเฉยนี่ผู้เพิ่นเคย สร้างพระสังกัจจายเป็นผู้ปั้นพระสังกัจจายอยู่วัดปูเททองนะครับ FC ครับอันนี้ก็คือพ่อไสวกำลังถ่ายทำอยู่นี่เนาะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย ก็ได้มีโอกาสเหลียวเห็นเพิ่นพอดีก็เลยสิขอสัมภาษณ์เพิ่นอยู่นี่เลยครับบ่ต้องไปวัดปูเททองยากเนาะครับเนาะ สิขอสัมภาษณ์เพิ่นสิถามรายละเอียดจากเพิ่นปั้นพระสังกัจจาย ว่าเฮาสิได้รายละเอียดใดได้เลขรอบฐานตัวใดทางที่แน่ชัดเนาะครับเนาะแล้วก็รอบตักเพิ่นเท่าไหร่ แล้วก็ความสูงของเพิ่นเท่าไหร่เนาะครับเนาะจากปากช่างเฉยโดยที่เฮาบ่ต้อง ได้ ไปหาเพิ่นอีกนะครับว่าเพิ่นมาหาเฮาพ้อกันโดยบังเอิญโชคลาภมาแล้วครับ FC ครับโชคใหญ่มาแล้ว FC ก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อฟังคำเป่าเพิ่นของเพิ่นดีๆนะครับเนาะพ่อไสวก็สิขึ้นตัวเลขไว้ให้ทุกคำตอนทุกคำเว้าของเพิ่นนะครับเนาะก็ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ สำหรับจูวัดปูเททองมาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญนะครับเนาะไปตามไปครับพ่อไสวสิพา ไป เว้าไปจาไปคุยกับช่างเฉยนะครับเนาะไปตามพ่อไสวไปครับ ว่างในก่อนอันเพิ่นปูเพิ่นให้วัดบ่คือจังไดเฮือนภูมิเพิ่นคือจังได
ในฝันเพิ่นว่าให้เช็คเบิ่งไหมดูเช็คดีๆว่าซั่น
เออ
เลยผมก็เลยวัดเบิ่ง วัดผมได้50 508ไง
ควบสูงบ่
หน้าตัก
หน้าตัก
508ในฝันได้นี่บ่
ในฝันโอ้ในฝันว่าเอาคือวัดอันคือก่อนคือว่าน
ในฝัน
ได้98บ่ติ
แม่นคือ98บัดนี้ผมในมื้อคืนว่าเช็คเบิ่งดีๆดูเช็คอีกไหมว่าซั่นได้90ได้508 เอ้าซั่นเนาะ
ได้ 508
แม่น
โอ้
แต่ว่าทั้งที่จริงนั้นผมวัดเบิ่งมื้อนั้นได้
เออ
3 เมตร 19 เส้นเนาะ
3 เมตร
3 319 319
โอ้โอ้โอ้
319
อันรอบเลยบอกเขายังไง
รอบนั้นได้
เอา
รอบฐานนั้นได้ 948
948
แม่น
รอบฐานเลยรอบอ้อมห้องเหีย
แม่น948 แม่น
948 รอบฐานมันบัดนี้ตัวนาตักเพิ่นหัน ได้
ตัวหน้าตักหัน
เออ
3 3 319
319
วันนี้ปู่เพิ่นก็เลยให้หยวนๆใส่กันบ่
เออ
ให้ได้97บ่
เออที่จักไดกับบ่ฮู้ละนั่นนะเอา บัดนี้
<laughs>
ในความฝันเฮามาฝันอีกกันบ่
ครับ
อันเพิ่นบอกว่าให้วัดใหม่มันบ่แน่นอนติจังไดคือมันบ่เที่ยงบ่
ว่าลองเช็คเบิ่งใหม่ดูว่าซั่น
อืมอืมอืม
ลองเช็คเบิ่งใหม่ดูว่าซั่นเลยเช็คเบิ่ง
เออเออ อืม
ผมก็ยังบ่ได้เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่
เออบ่ทันได้เว้าสู่แม่ครูฟังอยู่
<laughs> งั้น
โอ้สันในเขาได้คลิปแรกเขาที่ <laughs> เอานะนี่เป็นโอกาสครับเพราะว่ามาพ่อสร้างผู้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสังกัดพระสังกัจจายแล้วก็เฮ็ดพญานาคอยู่ที่วัดปูเททองนะครับเด้อ FC ครับมาพ้อกันโดยบังเอิญเจอกันได้บังเอิญเนาะครับเนาะ
เพราะว่าผมมาเฮ็ดนาคอยู่นี่
เออ
เฮ็ดนาค
เออเฮ็ดนาคอยู่นี่เฮ็ด
นี่ อันนี้ก็แม่นครับนี่
โอ้โอ้
นี่หลังนี่
โอ้โอ้เฮ็ดเออเออ
หลังคานี่แม่นใส่ลายใส่หยังแม่น
อันองค์พญานาคอันนี้กับฝีมือของเฮาเนาะครับเนาะ
แม่นของผมหมดเลยครับ
เพิ่นในฐาใน ฉายาเพิ่นคือสั่งเสยเด้อครับ
ครับครับแม่น
<laughs> สั่งเสยครับวันนี้มาเจอเพิ่นได้บังเอิญ
พระแม่นหมดแล้วครับนี่พระรอบแม่นหมดเลย
เออเออ อืม เอาย้ำให้แน่ว่าปูเพิ่นบอกให้วัดไม่เท่าใดก่อน
508ครับ
508นะครับเนาะ508นะครับเด้อปูเพิ่นบอกให้มาวัดใหม่นะครับเนาะในความฝันของเพิ่นนะครับเด้อ FC ครับ
วัด ในความฝันก่อนที่แจ้งประมาณโมงหนึงนี่แหละ
มื้อนี้บอกคือมื้อวาน
มื้อวานนี้
มื้อวานนี่โอ้ยฝันสดๆร้อนๆเลยครับ
มื้อวานนี้
FC ครับบัดนี้นะครับเนาะ อันนี้พอไว้ก็มาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญเพราะว่ากำลังสิเดินทางไปทางพุ่นพอดี พอดีก่อนสิออกจากบ้านออกมาก็เลยมาจอดเบิ่งเพราะว่าเขามาสิผ่านอยู่นี่เป็นประจำนะครับ FC บัดนี้อันมื้อนี้เฮาก็เลยได้หยุด
ครับหยุด
มีเป็นหยุด
ลูกน้องหยุดไปเรียกตั้งก็เลยได้หยุด
โอ้ครับครับครับผม
ผมเลยไปหารอซื้อสี
เออ
เช็คเบิ่งสี
โอ้จะได้สีไปลงเข้าสิลงพระสังกัจจายบ่ครับ
ครับ
ลงพระสังกัจจายแต่พญานาคเข้าแล้ววัตถุองค์นั้นบ่
พญานาคอยู่หั่นของเพิ่นตัวคนละทีมงานตัว
คนละทีมงานบ่
ครับ
เอาแต่ห้องเอาแต่พระสังกัจจายอย่างเดียว
ผมหอระฆังกับพระสังกัจจาย
หอระฆังกับพระสังกัจจายอย่างเดียวนะครับเนาะ ตรงพญานาคกันอีกคนละทีมงานเพิ่นท่านว่า ระฆังหอระฆังเข้าก็แล้วเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อย
เหลือแต่พระสังกัจจายอย่างนั้นคือความสูงได้บัดนี้ความสูงเด้
ความสูง
เออ
577 577
577
เออแม่นแม่นเออแม่นแม่น577แม่นแม่นแม่น
เออความสูงของพระสังกัจจาย
577 77
577นะครับเด้อ
ครับ
577 5 577นี่มันเป็นเท่าไหร่5เมตร7 5 เมตร5เมตร 77เซน
5 เมตร 77 แม่น
นะครับเนาะเพิ่นก็เลยลงไว้
77
อยู่ท้องพระสังฆจายนั่นคือ577ครับเนาะเพิ่นเขียนไว้อยู่ FC ครับอันนี้ก็ผู้ใดติดตาม พระองค์พระสังฆจายคือช่างเฉยเพิ่นได้ไปเฮ็ดอยู่หั่นเนาะครับเนาะก็ได้577ความสูงครับเด้อความกว้างของรอบ ฐานตักขององค์พระสังฆจาย มีปูไปบอกให้เพิ่นว่าเพิ่นให้วัดใหม่นะครับเนาะได้508 5เมตร508นะครับเนาะ บาดนี้ฐานรอบข้างล่างก็ได้เป็น ตัวใด
948
948ครับ FC ฐานรอบฐานนะครับด้วย FC รอบฐานได้948อันนี้คือความเป็นจริง ได้ฟังจากสร้างผู้เพิ่นเฮ็ดนะครับเนาะบาดนี้ ได้มีโอกาสแล้ว FC กะ หยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะครับเนาะเพราะว่า อยู่ที่วัดปูเททองกัน เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นได้ตลอดได้จักงวดแล้วอยู่วัดปูเททองนี่ตลอดบ่ทุกงวดบ่คือจังได
ที่มีบาอยู่ครับมีบาอยู่มีแต่แม่บ้านดอกแม่บ้านถูกผมไม่เคยถูกก็ให้พวกกันซื้อครับ
มีบายอยู่บ่ โอ้ส่วนหลายสิไปให้แม่บ้านเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดงานอย่างเดียว
ครับ ครับ <laughs> แม่บ้านงวดวันกระเทือนอยู่
โอ้ได้หลายปานใดครับว่าซั่น
ผมได้วัง10นี่แหละครับ
โอ
กับพ่อ้ได้
ครับ
เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นนั่นละ
พ่อได้เฮ็ดบุญเพิ่นเคยซื้อเครื่องสังฆทานเด้อเครื่องอัน
<laughs> ครับ ครับ
อีหยังก็เครื่องอัน กฐินเนาะ
ครับครับ
เครื่องกฐินไปถวายร่วมกับแม่ครูหอมหวนอยู่ด้วยครับ FC ครับอันนี้เพิ่นก็เคยเอาขึ้นไปหอปูเฮานะครับเนาะบุญบารมีที่เพิ่นสร้างเพิ่นทำอยู่กับวัดกับว่าบุญบารมีเพิ่นก็เกิดเพิ่นเฮ็ดด้วยใจของเพิ่นเพิ่นมีจิตศรัทธาอันแน่วแน่นะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้หวังเอาแต่ค่าแรงอย่างเดียวเพิ่นคือหวังเอาบุญนำ เฮ็ดเอาบุญนำ
ครับ
ค่าแรงหันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นผลพลอยได้ซื่อๆแต่ที่จริงแล้วจิตใจเพิ่นสิตั้งใจเอาบุญนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยสร้างด้วยฝีมือ ขั้นเห็นแล้วนะครับเนาะกะสิ วายดอกผู้ใดเห็นในรูปในหยังกะว่าท่วงว่าโอ้โหงามสุดยอดเลยฝีมือเยี่ยมนะครับเนาะของช่างเฉยผู้เพิ่นเป็น อัน ผู้ก่อสร้างเอาบอกหมายเลขโทรเนี่ยครับมีผู้อยาก ติดตามหรือว่ามีผู้อยากต้องการ
ครับ
ไป ทำพระพุทธรูปต่างๆหมายเลขโทรติดต่อช่างเสย
ครับ 0 083
083ครับ
348
348
0551
0551ครับ อันนี้คือเป็น หมายเลขโทรติดต่อสร้างเพิ่นนะครับเด้อถ้าเท่าต้องการทำบุญอยู่กับ สถานที่ใดวัดใดนะครับเนาะติดต่อเพิ่นมา หาช่างเฉยได้ที่จริงช่างเฉยนี่ว่ามันซื้อของเพิ่นนะครับอันเป็นฉายาซื้อครับ
ครับซื้อเหรียญซื้ออีหลีปาวลิต
ซื้อ ปะวริศ ปะวริศนามสกุลหยังเหรอ
ปาวลิตทำนนลาน
ทำนนรานนะครับเนาะขอย้ำเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้ง
083
083
348
348
0551
0551ครับอันนี้คือ สร้างเฉยนะครับเนาะเฮาฉายาตั้งเพิ่นซื่อเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นดีเฉยนะตั้งใจใจขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับช่างเฉยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ครับผม บัดนี้พ่อไสวก็ได้คุยกับ ช่างเฉยโดยบังเอิญ มาพ้อกันอยู่ที่วัดป่าหนองแก้วแห่งนี้นะครับเนาะ หรือเอิ้นเต็มๆว่าวัดป่าสามัคคีหนองแก้ว เพิ่นเคยมาปั้นรูปปั้นพญานาค โดยฝีมือของเพิ่นนะครับเนาะอันนี้สิให้เบิ่งฝีมือของเพิ่นก่อนนะครับเนาะอันนี้คือ เว้าความเป็นมา จาก ที่เพิ่นได้มาเฮ็ดนะครับเนาะก็ว่าฝีมือผู้ใดฝีมือผู้ใดเนาะครับเนาะพ่อไสวก็ ยังบ่ทันได้คุ้นเคยกับเพิ่นปานใดแต่ว่าจำเพิ่นเฮ็ดได้อยู่เพิ่นผู้เพิ่นทำได้อยู่นะครับเนาะ อันนี้คือองค์ปู่ศรีสุโธ องค์ญาศรีปทุมมา อยู่ทางขึ้นวิหารของปู่ใหญ่นะครับเด้อ FC ครับทางขึ้นวิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะ ก็เลย เห็นเพิ่นโดยบังเอิญนะครับเนาะอันนี้คือตัวเลข ที่เพิ่นบอกว่าอยู่กับ ที่สร้างแล้วโดยความเป็นจริงแล้วอยู่ที่ วัด ปูเททองนะครับเนาะก็ซึ่งสิเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คือกันครับ ที่เพิ่นสร้างขึ้นมา รอบฐานเท่าไหร่ FC ก็ จดไว้แล้วเนาะครับเนาะจดไว้แล้ว พอทไว้ก็ขึ้นตัวเลขไว้ให้นำเด้อครับเด้อ FC รอบฐานเท่าไหร่รอบหน้าตักเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่นะครับเนาะได้ฟังจากปากของสร้างผู้เพิ่นเฮ็ด แล้วมื้อนี้ อันนี้คืออยู่ บ่แม่นอยู่วัดปูที่ทองนะครับเด้ออยู่วัดป่าหนองแก้วมาพ้อกับเราโดยบังเอิญครับ พ่อไสวก็เลยทำคลิปแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ เพื่อสิไปย้ำว่าอยู่วัดป่าที่ปู่ที่ทอง คือพ่อไสวสิตั้งใจสิไปหันอยู่แล้วนะครับเนาะ บัดนี้ก็สิบ่ได้ไปนะครับเนาะก็สิมา บอกกับเพิ่นแล้ว ก็สิได้ไปตามหา คุณพ่ออุดต่อนะครับเด้อ FC คลิปต่อไป หาอาจารย์ต้อมแล้วก็ไปหา คุณพ่ออุดเนาะครับเนาะ ต่อครับเนาะ ตัวเลขที่สิลงเป็น อยู่กับวัดปูวัดวิหารหลวงปู่ใหญ่คือสิเป็นตัวเลข195นะครับเด้อ FC 195นะครับเนาะ เป็นเลข195ครับคืออยู่วิหารหลวงปู่ใหญ่ ที่จริงแล้วว่าสิไป จุดธูป พร้อม ก็เลยบ่ได้เข้าไปจุดเนาะครับเนาะก็เลยสิเอาตัวเลขอยู่นี่กับตัวเลขของช่างเฉย นะครับเด้อ ส่วนตัวเลขของช่างเฉยนี่ของวัดปูเททองนะครับเด้อ ส่วนตัวเลขของ วิหารหลวงปู่ใหญ่นี่ก็คืออยู่วัดป่าสามัคคีหนองแก้ว นะครับ FC บ่ได้ไปเอาตัวเลขผู้ใดมาใส่ครับคือตัวเลขประจำอยู่นี่อยู่แล้วนะครับว่าตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาอยู่แล้วนะครับ FC ครับ อันนี้คือเว่าบอกให้ FC ฟังก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าพ่อไสวกลับมาถ่ายทำอยู่นี่เป็นประจำครับเนาะทำคลิปอยู่นี่เป็นประจำตัวเลขนี่สิอยู่นี่มาแต่ไหนแต่ไรนะครับ FC อันนี้คือเขต บริเวณของ วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะ FC ครับ ด้านในพ่อไสวก็สิบ่ได้เข้าไปครับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็สิ ให้ FC เบิ่ง ซ้ำนี้และก็สิขอ ยุติคลิปเอาไว้เพียงซ้ำนี้ด้วยตัวเลขของ วิหารหลวงปู่ใหญ่ นะครับเนาะที่เฮาสิได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะครับ ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ขอให้ สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคน ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ